ถ้าใครสนใจอยากจะออกรถแนะนำมาออกที่คุณเหลียงครับ ออกง่ายครับ YouTube ครับ
YouTube ใช่ไหมฮะติดตามมานานหรือยังครับสามปีเลยเหรอครับ
ครับผม ไม่ต่ำกว่านั้นครับ
โอ้
ตั้งใจว่าถ้าออกรถสักคันก็คุณเหลียงก่อนเลย
โหรถสวยไหมฮะ
สวยครับ
สวยนะครับ
สวยครับ คนขายก็หล่อครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
คนขายหล่อ
เวลาเราดับเครื่องแล้วนะฮะ ให้สังเกตระดับน้ำสีชมพูครับ มันจะไม่ต่ำกว่าขีด L เปลี่ยนครั้งแรกตอนแสนหกหลังจากนั้นทุกๆ แปดหมื่น กิโล ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโล หรือทุก หก เดือนเนี่ย
ครับ
เราต้องเข้านะฮะ เพราะว่ามันเป็นการรักษาการรับการของรถเอาไว้ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ชื้นนะครับ อายุการใช้งานเขาประมาณ สาม ปี แต่ปีแรกออกไปเนี่ย เราใช้ไปเลยนะ ไม่ต้องสนใจไม่ต้องดูนะครับ เพราะปีแรกมันยังใหม่อยู่พอเข้าปีที่สองเนี่ย
ครับ
ก่อนเดินทางไกล ค่อยหมั่นเปิดเช็คน้ำกลั่น
ครับ
นะครับ ใช้เหรียญบาทเปิดได้เลย ไม่ต้องไขควงนะ เหรียญบาทได้เลย
ครับผม
เปิดดูว่ามีน้ำน้ำกลั่นอยู่ข้างในไหม
ครับ
นะครับ ถ้ามีน้ำกลั่นใสๆอยู่ข้างในท่วมแผ่นโลหะอยู่ก็แปลว่าจบนะใช้ได้
ครับผม
แต่ถ้าเปิดแล้วปุ๊บแห้งไม่มีน้ำเลยนี่อันตรายต้องต้องซื้อน้ำกลั่นเติมหน่อย
ครับ ครับผม
ที่เหลือพวกน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาช่างเขาดูเอง
ครับผม
เวลาเราเขาเช็คระยะตามตามระยะ
ครับผม
น้ำมันก็ใช้ บี เจ็ด ลมยางผมเซ็ตไว้ที่ สามสิบห้า ปอนด์สี่ล้อ ตามตำราเขาอาจจะบอกให้เติม สามสิบสอง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่า สามสิบห้า มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งคอยเช็คบ่อยๆ
ใช่
เขาบอกว่าลมยางอ่อนโอกาสยางระเบิดมากกว่าลมยางแข็งนะ แปลว่าลมยางแข็งปลอดภัยกว่า
ครับผม
นะครับ แต่ว่าก็อย่าแข็งเกินไปสวัสดีครับ เหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับ วันนี้พามาชมรถคันหนึ่งครับที่ออกง่ายนะครับ แล้วก็ค่างวดไม่แพง ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะครับ Smart Cab สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดาราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับมีเบาะสองที่นั่งนะครับ แล้วก็มีห้องแคปเมืองไทยเนี่ยก็ใช้นั่งกันนะครับ เพราะว่าคนไทยตัวเล็กก็กลายเป็นว่านั่งได้ ห้า คน แต่ต่างประเทศเนี่ยห้องแคปเขาจะใช้ในการวางของอย่างเดียวนะฮะ อันนี้คือรถ Smart Cab ในราคาเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ขอ present กลุ่มพนักงานบริษัทนะครับที่มีอายุงาน สอง ปีขึ้นไป รับเงินเดือนผ่านบัญชีนะครับ ไม่มีเครดิตก็ได้ ไม่เคยผ่อนสินค้าก็ได้นะครับ อันนี้กลุ่มแรกนะครับ อีกกลุ่มนะครับ กลุ่มที่สองนะครับ คือกลุ่มเจ้าของรถยนต์คันเก่านะครับ จะเป็นรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่ผ่อนมาแล้ว สอง ปีขึ้นไปนะครับ หรือผ่อนหมดแล้วนะฮะ บวกกับมีเครดิตนะครับ ย้ำว่ามีเครดิตนะครับ สามารถดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกันได้นะครับ ออกง่ายๆเลยกับรถรุ่นนี้นะครับ โดยที่ค่างวดเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แปดสิบสี่ งวดนะ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำนะครับ เป็นค่างวดที่น่าสนใจมากเลยนะ ค่างวด เก้าพัน กว่าบาทไม่ถึงหมื่นนะครับ ถือว่าผ่อนสบายๆนะครับ แล้วไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนะฮะ ใช้งบน้อยมาก วันจองเนี่ยใช้เงินจองเพียง สามพัน บาทเท่านั้นครับ วันออกรถนะครับสัญญาผ่านวันออกรถมาตัวเปล่าได้เลยนะครับหลังจากออกรถไปแล้วเนี่ยได้ป้ายขาวนะครับคืนป้ายแดงเรามา ก็จะได้เงินมัดจำป้ายแดงคืนอีก สามพัน บาทด้วยเรียกได้ว่าออกรถคันนี้ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนะครับ นี่คือกลุ่มพนักงานบริษัทหรือเจ้าของรถคันเก่านะฮะออกง่ายมากนะครับดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำเลยคนคนค้ำก็ไม่ต้องใช้นะครับหรือถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าอยากได้ค่างวดถูกกว่านี้นะครับลูกค้าเพิ่มดาวมาอีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับค่างวดเหลือ แปดพัน กว่าบาทเลยนะอันนี้ผ่อนสบายเข้าไปอีกนะฮะเพียงดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่างวด แปดพัน กว่าบาทนะครับอันนี้คือกลุ่มพนักงานบริษัทนะครับหรือเจ้าของรถคันเก่านะฮะใช้โปรนี้ได้เลยนะฮะคุ้มมากๆนะคุ้มมากๆนะครับ เป็นรถที่เรียกว่าฟังก์ชันมาครบแล้วนะ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดยกตัวอย่างกุญแจนะฮะจะเป็นกุญแจแบบ jackknife key นะฮะเป็นกุญแจรีโมทแบบมีดพับนะครับพับกลางได้นะครับมีเป็นฝังชิปกันการโจรกรรมด้วยนะครับรถ ขโมยยากนะครับงัดสายไฟใต้คอพวงมาลัยมาต่อตรงเนี่ยสตาร์ทไม่ติดต้องได้กุญแจสามดอกนะครับจากโชว์รูมไปเท่านั้นนะฮะถึงจะสตาร์ทติดนะครับผมแล้วก็เรามีกุญแจรีโมทแบบนี้ให้รีโวในทุกเกรดรุ่นตั้งแต่ช่วงยาวกระสือก็เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้แล้วนะและเป็นกุญแจฝังชิปกันการโจรกรรมด้วยนะครับ work มากเลยนะ หน้าตาเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าเป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะฮะทุกทุกหลอดทุกไส้รวมในโคมเดียวกันสวยงามกระจังหน้าแบบดำเงานะฮะมาพร้อมกับกรอบโครเมียมใหญ่ๆสวยๆนะครับก็เรียกได้ว่าครบนะฮะแต่รุ่นตัวเตี้ยนะฮะทุกรุ่นตอนนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะตัวนี้ มีไฟเลี้ยวมาให้เลยนะครับปรับไฟฟ้าได้นะแต่ยังต้องพับด้วยมืออยู่นะครับ เฉพาะตัวเตี้ยนะครับที่พับด้วยมือนะฮะถ้าเป็นตัวสูงพับไฟฟ้าหมดแล้วนะฮะหน้าต่างไฟฟ้าแล้วนะรีโวตอนนี้ไม่มีกระจกมือหมุนแล้วนะครับไม่มีหน้าต่างมือหมุนนะรีโวจะเป็นหน้าต่างไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับตั้งแต่กระสือช่วงยาวเลยนะฮะในเกรด Entry ตัวนี้นะฮะจะเป็นคลิปมือจับแบบสีดำด้านเหมือนกับกระจกมองข้างนะครับล้อแม็กขอบสิบหกลืมบอกเลยล้อแม็กขอบสิบหกนะตัวนี้มากับรถนะครับจับคู่กับยาง สองหนึ่งห้า หกห้า อาร์ สิบหก นะครับ เป็น ห้ารูนะเป็นน็อตล้อห้ารูนะครับล้อหน้าก็จะเป็นดิสเบรกนะครับล้อหลังนะครับ เป็นดรัมเบรกนะครับ แหนบซ้อนห้าแผ่น Revo Z Edition เนี่ยเป็นรถที่ช่วงล่างดีมากเลยนะคือผมขับ วีโก้มาก่อนนะ วีโก้เนี่ยผมต้องเอาไปเปลี่ยนโช้คสี่ตัวเลยสี่ต้นเลยโดนไปเท่าไหร่โดนไปประมาณ สองหมื่น แต่ Revo นะครับตัวนี้นะ Z Edition ตัวเตี้ยนะครับถ้าเห็นคำว่า Z Edition เนี่ยหมายถึง Revo ตัวเตี้ยนะครับ ช่วงล่างเดิมๆเนี่ยขับได้เลยนะเกาะถนนมากขับดีมากน้ำหนักรถก็ดีผมเคยไปขับแล้วนะ Revo Z Edition ตัวเตี้ยเนี่ยเหมือนเอา วีโก้ไปเปลี่ยนโช้คสี่ตัวช่วงล่างดีอย่างนั้นเลยนะช่วงล่างมันดีคลิปจับเปิด ฝาท้ายกระบะเนี่ยยังเป็นสีดำด้านเพราะว่ามันเป็นเกรด entry ใช่ไหมเป็นเกรด entry นะไม่มีกล้องมองภาพท้ายรถนะนะครับแล้วก็ไม่มีกันชนท้ายเพราะตัวเตี้ยเขาไม่ได้ให้มานะครับแต่ถ้าสายซิ่งนี่รู้กันดีรถกระบะตัวเตี้ยเนี่ยเขาไม่ใส่กันชนหลังซิ่งกว่าเท่กว่า ภายในเนี่ยอย่างที่บอกนะครับกระจกหน้าต่างเนี่ยเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับแล้วมี central lock ให้ด้วยเห็นไหม มีปุ่ม central lock ให้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้เห็นไหมมาครบเลยมีล็อกกระจกให้ด้วยนะ เวลารถเพิ่งออกไปเนี่ยติดฟิล์มใหม่ๆเนี่ยล็อกกระจกไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งเปิดนะ Smart Cab cab เปิดได้ห้องโดยสารกว้างนะฮะเห็นไหมเนี่ย cab เปิดได้เนี่ย มันกว้างขึ้นลงสะดวก Revo เนี่ยจะมีแอร์แบ็กขั้นต่ำสามลูกนะ ขั้นต่ำเลยจะมีแอร์แบ็กคู่หน้าสองลูกใช่ไหมฮะแล้วก็หัวเข่าอีกหนึ่งลูกนะฮะตั้งแต่กระสือช่วงยาว Smart Cab สี่ประตูมีอย่างนี้หมดเลยเริ่มต้นนะเริ่มต้นอย่างนี้เลยนะ แอร์แบ็กคู่เนี่ยมันก็ทั่วๆไปเขาก็มีกันแต่ Revo เนี่ยมีแอร์แบ็กหัวเข่ามาหลายปีแล้วนะแอร์แบ็กหัวเข่าเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าไม่จำเป็นนะฮะแต่มันจะจำเป็นต่อเมื่อเกิดอุบัติเหตุครับเวลาชนหนักนะฮะชนหนักเนี่ยผมเคยเจอมากับตัวนะฮะผมขับรถเส้นเอกชัยเนี่ยโดนเขาชนประสานงาเลยแรงมาก ผมเดินไม่ได้ไปอาทิตย์กว่าๆเพราะว่ารถคันเก่าผมอ่ะมันไม่มีแอร์แบ็กหัวเข่านะฮะแอร์แบ็กหัวเข่าเนี่ยมันการกระแทกหัวเข่าเวลาชนหนักนี่แหละหัวเข่าผมเย็บเย็บไปตั้งหลายเข็มไหนจะมีเรื่องเครื่องเสียงไหนจะมีเรื่อง T-Connect เอา T-Connect ก่อน T-Connect เนี่ย นะครับในรุ่น Smart Cab และสี่ประตูเนี่ยมีทุกเกรดรุ่นเลยนะ T-Connect สามารถหาตำแหน่งรถยนต์ผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะใช้ฟรีหนึ่งปีแรกนะครับ แล้วก็ไหนจะมีเรื่องของนัดหมายผ่านแอปล่วงหน้าได้นะครับเช็คประวัติการเดินทางได้รถอยู่ตรงไหนเคยไปไหนมาบ้างนะครับเช็คได้หมดเลยยิ่งบรรดาเจ้าของกิจการเนี่ยชอบมากจะได้เห็นว่าลูกน้องเราออกนอกเส้นทางไหม Android Auto Apple CarPlay นะครับ มีมาให้ในตัวเลยนะ แต่เวลาจะเสียบเนี่ยแนะนำว่าให้เสียบก่อนออกรถ เสียบตอนรถจอดอยู่สมมติถ้าเกิด เราเสียบสายเสร็จแล้วปุ๊บนะฮะอ่า ถ้าในมือถือเรามี Spotify นะครับเสียบปุ๊บมันจะฟังเพลงได้เลยเห็นไหม Spotify โหลดไว้ในมือถืออันนี้เรื่องการฟังเพลงสะดวกมากนะครับเสียบปุ๊บทำทำอะไรได้อีก ผมขับรถอยู่แล้วกันอ่ะ สมมติผมขับรถออกไปแล้วรถวิ่งอยู่นะตอนนี้ออกตัวแล้วนะรถวิ่งอยู่นะครับหน้าจอมันจะไม่ตัดจากการใช้งาน Android Auto และ Apple CarPlay นะครับเราใช้ต่อได้เลยอ่ะขับรถอยู่นะฮะเราไม่มีเวลามานั่งกดโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะมันอันตรายขณะขับรถเรากด ไปที่แมปนะครับแล้วก็ขับรถอยู่นะ กดไมโครโฟนครับ ขอเส้นทางไปเซ็นทรัลพระรามสองครับ
จากตำแหน่งที่คุณอยู่ไปถึงเซ็นทรัลพระรามสองใช้เวลาเดินทางด้วยรถยนต์ ยี่สิบสอง นาทีเมื่อการจราจรปานกลาง
อืมแล้วก็กดใช้เส้นทางได้เลย คือแมปมันหาเส้นทางด้วยเสียงได้จ้านี่คือรถ Revo ราคาเริ่มต้นในรุ่น Smart Cab หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะสั่งงานด้วยเสียงได้ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวโชว์อีก ขับรถอยู่อ่ะจะโทรหาเพื่อน นะครับโทรหาเพื่อนโทรหาเพื่อนนะครับ กดโทรออกด้วยเสียงเลยครับ
จะโทรหาใครดี
พี่เพน เอส หนึ่ง
กำลังโทรหาพี่เพน เอส หนึ่ง
แค่สามอย่างนี้มันก็ช่วยให้คุณสะดวกสบายในขณะขับรถได้แล้วนะจริงไหมเนี่ยแล้วมีใน Revo ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ คุ้มค่ามาก ไล่ฝ้าหน้าครับ วงกลมด้านซ้ายสุดบิดมาขวาสุดตรงนี้นะฮะ จะเป็นการไล่ฝ้าหน้าด้วยความเย็นนะครับมีให้ตั้งแต่ Revo ปี สองพันสิบห้า จ้านะปกติเมื่อก่อนมันจะอยู่ในรถราคาเป็นล้านครับใน Revo ราคา ห้าแสน กว่าก็มีแล้วนะฮะรุ่นรุ่นกระสือเริ่มต้นช่วงยาวเริ่มต้นก็มีแล้ว เวลาขึ้นดอยขึ้นภู ขึ้นเขาอากาศเย็นๆนะครับกระจกบานหน้าขึ้นฝ้านะฮะเราให้ความเย็นมันไล่ฝ้าบานหน้าให้ได้เลยนะฮะปลอดภัยกว่านะ เนื้อหาหลักๆในการจัดไฟแนนซ์นะครับมีทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันนะฮะเรื่องแรกคือเรื่องของรายได้ผู้ซื้อนะฮะรายได้ผู้ซื้อแนะนำว่าให้เป็นสองเท่าของค่างวดเป็นรายได้ที่หักภาระแล้วนะฮะภาระคือค่าเช่าค่างวดค่าใช้จ่ายประจำวันไม่ถือว่าเป็นภาระนะครับโอเค เดิน book bank นะครับข้อสองเดิน book bank ให้สอดคล้องกับรายได้นะครับให้มันสอดคล้อง กับรายได้ที่แจ้งไฟแนนซ์นะครับก็ถือว่าใช้ได้เรื่องที่สามคืออย่าติดแบ็คลิสต์อย่ามีประวัติล่าช้าถ้ามีให้แจ้งกันก่อนจะได้ปั้นได้นะครับเรื่องที่สี่สุดท้ายครับประวัติเครดิตนะครับประวัติการเซ็นไฟแนนซ์นะครับอยากจะให้มาเซ็นไฟแนนซ์ที่เราที่แรกเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าไปเซ็นที่อื่นมาแล้วนะครับมันก็ต้องตามผลที่อื่นมาถ้าเป็นธนาคารเดียวกันยิ่งแล้วใหญ่ก็ต้องตามเขาเลยอ่ะเซ็นไม่ผ่านมาขอคนค้ำมาขอดาวเพิ่มมาก็ต้องตามเขานะแต่ถ้าเกิดต่างไฟแนนซ์แล้วกันนะเซ็นไฟแนนซ์ที่อื่นมานะครับคนละไฟแนนซ์กันกับที่ผมอ่ามันก็พอปั้นได้นะครับพอปั้นกันใหม่ได้ก็แต่จริงๆอยากจะให้มาเซ็นที่เราที่แรกนะครับมาเซ็นที่ผมที่แรกมันจะได้ช่วยช่วยกันปั้นได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าพนักงานขายสมัยนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องการจัดสัญญาไฟแนนซ์เท่าไหร่นะฮะจะ รับจองได้อย่างเดียวแต่จะไม่ค่อยมีความรู้ด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับอย่างผมที่ทำมานานผมอยู่โตโยต้ามาสิบแปดปีมีความชำนาญระดับหนึ่งนะครับปรึกษาได้ทุกเคสเลยนะฮะยินดีมากนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องให้เหล่งด้วยนะฮะฝาก กดติดตามนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับใต้คลิปผมจะมีลิ้งค์ไลน์ลิ้งค์ เฟซบุ๊ค ติดต่อได้นะครับสอบถามได้ยินดีให้คำปรึกษานะครับวันนี้ก็เอามาฝากประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับรอชมของดี อี พี ถัดไปสวัสดีครับ